เอ้าทำไมเข้ากระดุม ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ เป็นคุณแม่ได้ผ้าเข้าใหม่ค่ะเป็นงานตัดเสื้อนะคะ ค่ะผ้าพื้นค่ะสีพื้นตัดเสื้อค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งไม่ใช่คุณแม่พูดผิดนะคะสีนี้สีแก่นขนุนค่ะเป็นสีแก่นขนุนนะคะตัดเสื้อสวยนะคะสีผ้าพื้นงานใหม่บ้านมุ่งยืนค่ะราคา800 บาทนะคะ2 เมตร800 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ2 เมตร800 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะเป็นงานใหม่บ้านพุ่งยืนค่ะสีนี้ออกโทนสีเนื้อนะคะสีแก่นขนุนนะคะเป็นสีธรรมชาติค่ะสีแก่นขนุนค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทค่ะ2 เมตร800 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะสีแก่นขนุนนี้สวยนะคะ ค่ะเป็นราคาอยู่ที่800 บาท2 เมตรตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะงานใหม่บ้านพุ่งยืนนะคะ เนื้อผ้าดีค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะแต่เป็นงานใหม่บ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสีแก่นขนุนคุณแม่เรียกสีแก่นขนุนค่ะ ค่ะสวยนะคะ เพราะว่าเขาย้อมมาจากแก่นขนุนเป็นธรรมชาติค่ะอันนี้บานเย็นค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง2 เมตร800 บาทงานค่ะงานสวยมากค่ะเนื้องานสวยนะคะ เป็นผ้าพื้นตัดเสื้อค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ราคาอยู่ที่2 เมตร800 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ2 เมตร800 บาทค่ะงานเนื้องานสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะเขียวใบเขียวเขียวตองค่ะเขียวตองแก่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่2 เมตร800 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะค่ะมองเห็นตะปุ่มตะป่ำเป็นขี้ไหมนะคะนี่ของแท้100%ค่ะงานขี้ไหมนะคะ2 เมตร800 บาทสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ2 เมตร800 บาทค่ะ ค่ะ2 เมตร800 บาทสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะเป็นงานดำค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่2 เมตร800 บาทค่ะ มี2 เมตรนะคะ ค่ะท่านไหนจะไปตัดเสื้อค่ะออกงานขาวดำก็เหมาะสมค่ะราคา2 เมตร800 บาทค่ะ ค่ะเป็นราคาที่ถูกนะคะปกติเขาจะเพื่อนๆเขาจะไม่ได้ขายราคานี้นะคะแต่คุณแม่จะขายในราคาที่ พอหยิบพอจับค่ะ พอเอื้อมมือถึงนะคะ ลูกค้าของคุณแม่ส่วนมากค่ะ ไม่มีลูกค้า VIP นะคะ มีแต่ลูกค้าพื้นบ้านค่ะ เราก็ขายของแบบราคาพื้นบ้านค่ะ อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินสดใสค่ะ2 เม็ด800 บาทนะคะ เป็นงาน2 เม็ดค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ2 เม็ด800 บาทค่ะ ค่ะ สีน้ำเงินนะคะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ผ้าตัดเสื้อค่ะ เป็นงานไหมนะคะ เป็นผ้าไหมค่ะ ค่ะ2 เม็ด800 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่4 เม็ดนะคะ สีแดงตัวนี้มี4 เม็ดค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ2 เม็ด800 บาทนะคะ ต่อเสื้อผืนหนึ่งค่ะ สีนี้เป็นสีแดงแดงคลั่งค่ะ ค่ะ2 เม็ด800 บาทค่ะ สีแดงคลั่งค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ เนื้อผ้าดีค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่มั่นใจค่ะ 100%ค่ะ งานไม่หยาบไม่แข็งค่ะ ค่ะ สีแดงคลั่งค่ะ เป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ2 เม็ด800 บาทค่ะ ค่ะ โทรทักโทรแจ้งคุณแม่นะคะ สีนี้ก็เป็นเขียวไพรค่ะ2 เม็ด800 บาท ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งเป็นงาน ค่ะ เป็นงานผ้าไหมตัดเสื้อนะคะ ค่ะ2 เม็ด800 บาท เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ ตัดแล้วสวยค่ะ ใส่ออกบุญออกงานช่วงบุญกฐินนี่ค่ะ งานเยอะนะคะ ค่ะ ออกพรรษามาแล้วค่ะ มีแต่งานกับบุญนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ2 เม็ด800 บาทนะคะ ค่ะ2 เม็ด800 บาทค่ะ อันนี้สีชมพูอ่อนนะคะ ค่ะ2 เม็ด800 บาทค่ะ อันนี้ชมพูหวานแหววนะคะ ค่ะ ท่านจะไปใส่ออกบุญออกงานก็สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ2 เม็ด800 บาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ค่ะ สวยค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ผ้าตัดเสื้อรอบนี้มีแต่สวยๆนะคะ อันนี้ก็ เป็นม่วงนะคะ สีม่วงค่ะ ค่ะมันจะเป็น บานเย็นแล้วก็ม่วงค่ะ ม่วงชมพูค่ะ ค่ะ2 เม็ด800 บาทค่ะ เป็นสีม่วงชมพูนะคะ เป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเลิศหรูดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะขอส่งภาพนิ่งค่ะถ้าภาพไม่ชัดเจนค่ะ ค่ะ add ไลน์ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรให้ลูกให้หลานทำให้นะคะอันนี้ก็เป็นสีขาวงาช้างค่ะ2 เม็ด800 บาทค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะช่วงนี้ก็ มองหาสีขาวใส่ไปออกบุญกฐินงานกฐินนะคะ ค่ะออกได้ทุกงานค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะมองเห็นขี้ไหมนะคะมันจะของแท้จะเป็นขี้ไหมค่ะ ค่ะตะปุ่มตะป่ำนะคะเป็นขี้ไหมนะคะ ค่ะมันของแท้100%จะมีขี้ไหมนะคะ ค่ะเพราะว่า ตัวหม่อนไหมนี่ค่ะเขาจะกินหม่อนกินไหมเนี่ยค่ะเขาจะกินหม่อนนี้ค่ะเขาจะ ค่ะเวลาเขาจะ ขยายทำรังนี่ค่ะเขาจะทำรังนี่ค่ะ เป็นน้ำลายของไอ้ตัวหม่อนตัวไหมนี่แหละค่ะทำรังค่ะมันจะเป็นขี้ไหมติดเส้นไหมอยู่นะคะนั่นแหละของแท้100%ค่ะอันนี้สีขาวค่ะขาวมุกค่ะ เอาขาวมุกขาวงาช้างสวยค่ะ ผืนนี้ เป็นสีโอรสค่ะมันมีอยู่4 เม็ดนะคะท่านตัดชุดได้นะคะ ค่ะโอรส อมสีปูนค่ะค่ะสวยอยู่นะคะโอรสอมปูนค่ะเป็นสีปูนค่ะ ค่ะโอรสอมปูนแห้งนะคะ ค่ะสวยค่ะมีอยู่4 เม็ดค่ะค่ะตัดชุดได้นะคะท่านจะไปตัดชุดเดทชุดแสกก็เหมาะสมนะคะมี4 เม็ดค่ะ2 เม็ด800 บาทนะคะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งผ้า4 เม็ดอยู่ที่8 บวก 8เป็น16 1,600นะคะค่ะลูกค้าฟังคุณแม่ให้ชัดเจนนะคะเวลาบรรยายค่ะอันนี้โอรสอมปูนแห้งนะคะจะอมกันค่ะสีมันจะอมกันสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะค่ะใส่ออกการออกงานทำให้ผิวผ่องใสนะคะ ค่ะเป็นผ้า8เป็นผ้า4 เม็ดนะคะ ค่ะโอรสอมปูนแห้งค่ะสวยค่ะ ค่ะ บางทีก็แสงแดดเข้าคุณแม่ถ่ายคลิปอาจจะแดดผ่านนิดหนึ่งอาจจะ สีแบบจะแต่ว่าตัวจริงก็คุณแม่ดูในภาพนั้นแล้วจะตัวจริงจะเข้มกว่านะคะ ค่ะเข้มกว่านิดหนึ่งนะคะเพราะว่า มันผ่านแสงแดดผ่านกระจกนะคะกระจกหน้ากล้องนั่นแหละกระจกโทรศัพท์นั่นแหละค่ะ ค่ะมันจะเป็นสีแบบตัวจริงเข้มกว่าในภาพนิดหนึ่งนะคะคุณแม่ตามคุณแม่ดูที่คุณแม่ยกขึ้นค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดค่ะสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ